เรามาเล่นกันนะครับ ตั้งค่า calibrate
ไม่ได้ศูนย์
ได้ศูนย์ ไม่ได้คุณจิม
ไม่ได้กดตัวนี้
calibrate
แล้วก็ตั้งค่าใหม่
ศูนย์ ศูนย์แล้วนะครับ โอเค
แล้วก็ตัวนี้เซตมันมีสเปคของเขาอะไรก็ไม่รู้
แผ่นชิม อ๋อหนึ่ง ร้อย
จะได้100 101.2
ร้อย 100.1 โอเค
ค่ะ 101 โอเค
เพราะว่า 100.1 ไมครอน
อันนี้คือเป็นสเปคของเขาทีนี้ก็มาวัดชิ้นงานว่าได้กี่ไมครอน
วัด calibrate โอเคได้ แล้วก็วัดชิ้นงานของเรานะครับคาลิปเปอร์ ขาเบรกนะครับ เรามาชุบอโนไดซ์ เดี๋ยวจะวัดความหนาสีที่ชุบนะฮะ เอา 20 ไมครอน สุ่มวัด ว้าว 21 20 โอ้เฉลี่ยเท่ากันหมดเลยครับ ลองกลับดูสิ 24 21 เอามา ไม่เรียบ อ้าวได้นะฮะ โอเค วางแรงไม่ได้มั้ง หน้าเรียบๆนะฮะ ผิวเรียบ เกือบ 20 เฉลี่ยเท่ากันหมด ใกล้เคียง โอ้ ขอบคุณครับ <laughs>